ครับ สวัสดีครับนี่ก็ลุงหว่างก็ออกมาสวนนะครับ ออกมาสวน ว่าจะไปดูกล้วยนะครับ ว่าจะไปดูกล้วยนะครับ มาดูสวนมันด้วยนะครับ ก็มันก็โอ้รกนะครับ เดี๋ยวจะเอาเครื่องตัดหญ้าออกมาตัดอยู่นะครับ นี่ก็รกมากเลยนะครับ ครับนี่ก็ลุงหว่างก็จะไปดูกล้วยนะครับ ก็ว่ามัน มันใกล้จะสุกหรือยังนะครับ ก็ถ้ามันแก่แล้วก็จะเอาตัด เอาไปเอาไปบ่มไว้ที่บ้านนะครับ ครับนี่ก็ลุงหว่างก็ออกมาสวนของลุงหว่างนะครับ นี่ก็ดูเถียงนาของลุงหว่างก่อนนะครับ ก็ตั้งเถียงนาไว้นะครับก็ไม่มี ไม่มีใครออกมานอนแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวรอดูปีหน้านะครับปีหน้าบางทีลุงหว่างอาจจะออกมานอนนะครับ ก็ออกมานอนอยู่ที่เถียงนานี่แหละครับ ก็จะได้สบายสบายหน่อยนะครับ อยู่ในเมืองก็ปวดหัว <laughs> อันนี้ก็ออกมาอยู่แถวนาแถวสวนนะครับ ไม่ใช่อยู่ในเมืองนะครับ ก็อยู่ในบ้านนะครับลุงหว่างก็อยู่บ้านกกอกนะครับ ครับ ก็หมายถึงว่าอยู่แต่ในบ้านนะครับ ก็มีแต่เสียงรบกวนนะครับ ก็อยากจะอยู่แบบนี้นะครับ ก็ค่ำๆแบบนี้ก็ชมบรรยากาศนะครับ นี่ก็เงียบดีนะครับ ถ้าเงียบมากก็ <laughs> ก็กลัวนะครับ ก็กลัวอยู่ ถ้าเงียบๆมากๆ ไม่มีเพื่อนคุยก็จะกลัว แต่ถ้ามีเพื่อนคุยนะครับ ก็จะสบายหน่อยนะครับ ครับแล้วก็เดี๋ยวลุงหว่างก็จะไปดูกล้วยก่อนนะครับจะไปดูกล้วย ครับแล้วก็มาที่สวนของลุงหว่างนะครับ ครับแล้วก็สวนยางนะครับ แต่ก่อนก็ปลูกยางนะครับ ปลูกยาง แต่มันเหลือแค่นี้นะครับ เหลือประมาณสักยี่สิบกว่าต้นนะครับ นี่นะครับ ก็รกมากเลยนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะได้เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดนะครับ ครับแล้วก็ค่ำแล้วนะครับค่ำแล้ว ดูเมฆก่อนนะครับ ดูเมฆก็เป็นสีทองนะครับนู่นนะครับ ครับอันนี้ก็ไปดูกล้วยก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมืดนะครับก็ลุงหว่างปลูกกล้วยไว้อยู่นะครับโอ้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  ว้าว เดินไปเลยเนาะดีกว่าเนาะ <laughs> อ่าถ้าขี่รถก็ยากนะครับเพราะว่า ถนนขรุขระนะครับ ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับเพราะว่า ฝนตกน้ำเซาะนะครับ ก็เป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้นะครับนี่ นี่ก็ขี่รถยากนะครับมอเตอร์ไซค์นะครับ นู่นเจ้าตัวนั้นก็ลัดหน้าลัดหลังอยู่ <laughs> เออ ครับข้าวอันนี้ก็ใกล้จะออกแล้ว อันนี้ก็คอยหน้าคอยหลังอยู่ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไร ได้ยินเสียงก็จะวิ่งออกมา เอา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 จะ เหยียบเกือบแล้วเหยียบเกือบแล้วทำอะไร <laughs> อ้าวเจ้าตัวน้อยก็มาแล้ว พอได้ยินเสียงรถก็วิ่งมานะครับ ไม่ได้เอาข้าวออกมาเด้อ อ๋อลกหมดแล้วครับ ครับนี่นะครับอันนี้ก็ลุงหว่างก็ปลูกกล้วยเลาะๆริมรั้วนะครับ นี่นะครับ ก็ปลูกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็ ปลูกได้กี่หลุมก็รกนะครับก็ยังไม่ได้มา ตัดหญ้าอีกนะครับ นี่นะครับ โอ้ถ้ามันเป็นเอ๊ะใบมันเหลืองๆนะครับเหมือนว่า มันจะตายนะครับ เพราะว่ามันรกนะครับมันรก นี่นะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะไปดู ฝั่งโน้นนะครับ นี่นะครับก็ออกมาเป็นแบบนี้อยู่นะครับ โอ้รกมากครับ ไม่ได้มาเลาะเลาะดูนะครับ ถ้าตัดหญ้าให้นะครับก็ต้นกล้วยก็จะ โตเร็วอยู่นะครับ อ้าว อ้าวเห็นอะไรอ้าววิ่งใส่แล้ว เดี๋ยวไปดูกล้วยของลุงหว่างนะครับ นี่ก็ปลูกเลาะริมรั้วนะครับ ว่าจะมาเอาวันนั้นวันนี้อยู่นะครับก็ ยังไม่ได้ดูเลยนะครับ เดี๋ยววันหน้านะครับเดี๋ยวลุงหว่างเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดนะครับก็จะได้ดู ว่านอขา ต้น มะนาวต้นมะกรูดของลุงหว่าง โตหรือยัง ตั้งแต่ปลูกนะครับออกมาเลาะดูสามครั้งนะครับ นี่นะครับกล้วยก็เป็นหวีเล็กๆอยู่นะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะเข้าไป จะเข้าไปดูก่อนนะครับ เอ้ย ครับนี่ก็รั้วนี่ก็ใช้หนาม หนามมาจับนะครับ ทำนะครับเพราะว่าตอนนั้นเลี้ยงวัวนะครับ ก็ปล่อยวัวเข้าตรงนี้นะครับก็ไม่ได้ปลูกอะไรนะครับ ก็ปลูกแต่ต้นหวายนะครับแต่ว่าต้นหวายก็ไถทิ้งไปหมดแล้ว นี่นะครับก็กล้วยนะครับ ก็ตึงๆแล้วเป็นหวีสั้นๆ <laughs> ครับเพราะว่าต้นไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับนี่ เพราะว่า หญ้ารกนะครับหญ้ารกก็ไม่สมบูรณ์นะครับ อ่าเดี๋ยวลุงหว่างก็จะตัด อ่าตึงแล้วนะครับมันตึงแล้ว อ่า เดี๋ยวตัดให้น้ำมันออกก่อนนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะ อ่าหักลงมาเลยนะครับ เพราะว่ามันต้นต่ำๆเอง หักเลยนะครับ หักเลย ปึ๊บเลย อ่า เดี๋ยวลุงหว่างก็จะโน้งลงมาเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้ย นี่ครับ ก็หักแล้วนะครับ ก็โน้งลงมาแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะตัดเอาไปบ่มไว้ที่บ้านนะครับ เพราะว่ามันตึงแล้ว มันตึงก็หมายถึงว่า มัน มันแก่นะครับ มันแก่แล้ว มันใกล้จะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็ตัดเอาเลยนะครับ ใช้มีดเล็กๆนี่ก็ตัดเลยนะครับ ขาดได้ <laughs> ครับนี่ก็ถือมีดมาแค่นี้นะครับ อืม โอ้ มันก็เหนียวอยู่หรือว่ามีดไม่เข้าเนาะ <laughs> ไม่ใช่มันเหนียวนะครับสงสัยมีดไม่เข้าครับ โอ้โห ขาดแล้วครับขาดแล้ว ตัดใบมันก็ขาดเลย แต่ว่าตัดนี้นะครับเพราะมันจะแข็งอยู่นะครับ นี่นะครับอันนี้ก็กล้วยนะครับ เอาไปบ่มไว้นะครับ ใกล้จะสุกแล้วออกเหลืองๆแล้วนะครับนี่ ครับแล้วก็มาเอากล้วยนะครับ ก็ มืดๆแล้วนะครับ มืดๆใกล้ค่ำแล้วนะครับ ไม่ว่าใกล้ค่ำนะครับ ไม่เห็นตะวันแล้วนะครับ ก็ตะวันตกดินแล้วนะครับครับ อันนี้ก็ยามหนาวนะครับ ยามหนาว ก็บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็มัวมัวครับ มัวมัว ครับแล้วก็สวนมันของลุงหว่างนะครับโอ้ก่อนจะได้มากดมาถอนก็จะได้ตัดหญ้าก่อนนะครับ ก็ลงทุนไปทุกอย่างเลย <laughs> เดี๋ยวจะซื้อน้ำมัน ก็ถ้าซื้อน้ำมันมาตัดเนี่ยก็ประมาณนู้นนะครับห้าร้อย ห้าร้อยบาทนะครับ กว้างอยู่นะครับนี่ ก็ตัดหญ้าก็ไม่เร็วเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ารกแบบนี้นะครับ ก็จะเปลืองน้ำมันอยู่ เพราะว่าเครื่องก็ว่าประหยัดน้ำมันก็ไม่ประหยัดเท่าไหร่นะครับ ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับวันนี้ก็มาเอากล้วยนะครับ มาเอากล้วย ที่ไร่ ของลุงหว่างนะครับ นี่นะครับ มาเอากล้วยนะครับ ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ